ตอนนี้เราก็ได้อยู่กลางเกาะเรียบร้อยแล้ว เราไปดูน้ำท่วมกันครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ที่บ้านยังไม่ท่วม ไปกันต่อครับ ในสวนน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วครับในสวน นี่นะครับในสวนเป็นทะเลแล้ว ไปดูอะไรจะเสียหายบ้างนะครับ เราไปลุยกันเลย